ครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peepop Gamer นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Speed Drifter นั่นเองนะครับผม ซึ่งคลิปนี้ก็คือ รถฟรีลงแรงนะผม คลิปนี้น่าจะเป็น EP 5 นะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะครับผม รถฟรีลงแรงรอบนี้ก็เป็นรถคันนี้นะผมที่มีชื่อว่า Blue and White Ink นะครับผมนะ คันนี้ต้องบอกว่า มันมีอีกฉายาหนึ่งนะ ชื่อเต็มมันก็คือ Blue and White Ink นะฉายามันก็คือรุ่นน้องไอโซ เพื่อนๆรู้จักใช่ไหมรถไอโซ ครับนั่นก็คือรถไอโซก็คือมันเป็นรถคลาส A ที่เล่นง่ายที่สุดในเกม รถไอโซ อันนี้ก็คือรุ่นน้องไอโซนั่นเองนะครับผม อันนี้คือรุ่นน้องนะ เดี๋ยวเรามาดูรูปทรงรถก่อนรูปทรงรถมันเป็นคล้ายๆกับรถ วาด3มิติเพื่อนๆมันเป็นวาดโดยพู่กันนะครับผม ตัวรถนะเพราะว่าเห็นไหมมันเป็นเอฟเฟกต์แบบ เอฟเฟกต์พู่กันนะแต่ว่ามันเป็นแบบแนว3มิตินะผมก็ถือว่าสวยดีนะเพื่อนรูปทรงรถนะ ส่วนเรามาดูค่ากราฟนะค่ากราฟก็ถือว่าคันนี้สมดุลมากๆนะครับผม ไม่ได้เยื้องไปทางไหนซะเยอะเลยนะครับผม ส่วนเรามาดูคุณสมบัติพิเศษนะครับผม เมื่อ drift นะผมระยะเวลา mini boost จะเร็วขึ้นเล็กน้อยนะผม และหลังจากใช้ nitro นะผม skill double boost นะผมจะทำงาน trigger ง่ายขึ้นนะผม เมื่อ drift ถัง N-Tank จนเต็มทันทีจนได้ nitro เมื่อใช้ nitro หรือ double boost นะผม จะได้ N-Tank 8% ทันที เดี๋ยวผมจะอธิบาย skill ง่ายๆนะอันดับแรกเพื่อนๆกด Start Boost ไปใช่ไหมแล้วก็เก็บ N-Tank ให้เต็ม1 N-Tank นะผมแล้วก็ ใช้ N-Tank ไปนะผมแล้วมันจะมี skill เร่งขึ้นมานะผม skill มันก็จะN-Tank ขึ้น 8% แล้วก็เวลาเพื่อนๆเก็บ N-Tank เนี่ย N-Tank พอ N-Tank เต็มปุ๊บ ปกติมันต้อง Quick Turn ให้เสร็จก่อนถึงจะได้ N-Tank แต่ว่าถึงจะได้ nitro แต่ว่า N-Tank เต็มปุ๊บมันขึ้น nitro เลย เดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูนะ เดี๋ยวเอาสักด่านหนึ่งนะ เดี๋ยวผมมาเปรียบเทียบให้ดูนะว่ามัน เป็นยังไงนะสำหรับ skill รถนะผม N-Tank มันจะขึ้นยังไง โดยปกติแล้วรถ การ drift อ่ะ N-Tank มันต้อง เวลา drift อ่ะเราต้อง quick turn ให้เสร็จก่อน N-Tank nitro ถึงจะขึ้นนะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะ ปึ๊บเดี๋ยวผมเก็บ nitro ให้ดูก่อน เดี๋ยวเอาใหม่นะดูข้างหน้านะผม ดูนะปึ๊บข้างหน้านะ เห็นไหมมันต้องแบบ drift ให้เสร็จก่อน ตรงนี้นะปึ๊บ นะเห็นไหมมันต้อง drift ให้เสร็จก่อน เห็นไหมจังหวะที่มัน drift อยู่อ่ะเนี่ยจังหวะมัน drift อยู่ N-Tank มันจะไม่ขึ้น nitro มันจะไม่ขึ้นนะเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม nitro มันจะไม่ขึ้นเนี่ยพอเรา drift เสร็จปุ๊บ nitro มันจะขึ้นนะครับผม ลองดูนะเนี่ยเห็นไหม nitro มันไม่ขึ้นนะเนี่ยพอเรา drift เสร็จปุ๊บ nitro ถึงจะขึ้นมานะครับผม ประมาณนี้เนี่ยพอเรา drift เสร็จปุ๊บเนี่ย nitro ถึงขึ้น ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวมาลองดู skill ของ Blue and White Ink คันนี้นะ อันดับแรกเพื่อนๆต้องกด super start แล้วก็ให้ใช้ N Tank ครั้งแรกก่อนนะเราใช้ในตัวครั้งแรกก่อน เรา super start มาปุ๊บ ตอนนี้ skill ยังไม่ทำงานนะเพื่อนๆต้องใช้ ในโตก่อน ดูนะ ปุ๊บแบบนี้ ในปกติในตัวดูนะปุ๊บเห็นไหม ปกติมันต้อง drift ให้เสร็จก่อนหลอด N Tank มันถึงจะ ในโตถึงขึ้นนี่แต่ว่าเห็นไหมพอ N Tank เต็มหลอด N Tank เต็มปุ๊บในโตมันขึ้นเลยเห็นไหม ดูใหม่นะเนี่ยปกติเวลา drift ปุ๊บเห็นไหม คือเวลาเราจังหวะเรา drift อ่ะเนี่ยหลอด N Tank สีฟ้าเนี่ยมันจะขึ้นไปเรื่อยๆแต่ว่าเพื่อสังเกตดูเห็นไหม พอจังหวะมันเต็มปุ๊บมันขึ้นในตัวเลยเห็นไหม นี่คือข้อดีของมันนะครับผมมันคล้ายๆกับ N Tank ทะลุหลอดนั่นแหละ skill คล้ายๆกันเลย มันก็จะประมาณนี้นะ เห็นไหม คือทำให้เราแบบ ไม่ต้องห่วงเรื่อง N Tank เลยเพื่อนๆเพราะว่า เราจะมีในโตเล่นนะผม เพราะว่าถ้าเรามี N Tank ชนเราไปชนอย่างเงี้ยปุ๊บ ในจังหวะเรา drift น่ะ N Tank เราไปชนเรา drift อยู่แต่ว่าเราไปชนเงี้ย เราไปชนหรือไปสะกิดอะไรเงี้ยเนี่ยไปสะกิดเนี่ยปุ๊บ N Tank มันจะหายนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะสมมติว่า N Tank ไม่เต็ม ปุ๊บไหนเห็นไหม N Tank มันจะหายเลยถ้าเราชนนะ เพราะฉะนั้น skill คันนี้ก็คือข้อดีมันก็คือเวลา N Tank เต็มปุ๊บมันจะขึ้นในตัวเลยโดยที่เราไม่ต้องกด quick turn เรา drift ไม่เสร็จนะ เนี่ยก็คือข้อดีของ skill นะ แต่ถ้าเรา drift ไม่เสร็จ drift ไม่เสร็จปุ๊บเราไปชนเนี่ยเห็นไหม N Tank มันหายซึ่งเป็น skill รถปกตินะ แต่ว่าคันนี้เพียงแค่ drift N Tank ให้เต็มปุ๊บเราก็ได้ในโตเลย แต่บางคนแบบ N Tank ใกล้จะเต็มแล้วเนี่ยไปสะกิดหน้าขอบอะไรเงี้ยคือมันก็ ทำให้เราเสีย N Tank นะทำให้ความเร็วมันช้าด้วยแต่ว่าถ้าเรามี skill นี้ก็ มันจะเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยมันเป็นรถ เหมาะสำหรับมือใหม่เลยแหละคันนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปทดลองความเร็วของรถคันนี้นะว่าจะได้เท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวมาลองทดลองความเร็วดูนะผม ผมเอาสัตว์เลี้ยงออกไม่เป็นไรสัตว์เลี้ยงไม่เกี่ยวแล้วกับทางเรียบปกติ วิ่งดูความเร็วปกตินะ 203.2 203.2 ก็ถือว่าไปเล่นแบทได้นะความเร็วเท่านี้นะผมCW 289 WCW 293 CW แบบ Advanced 310.3 VCW 310.3 เท่ากัน 313.3 นะ WCWW เราลองดูใหม่นะ 314.6 ประมาณ 313 314 WCWW นะ อ่ะในเราก็ไปดูกันในแรงกันเลยดีกว่านะว่าคันนี้จะเป็นยังไงนะผมไปชมกันเลยครับ <coughs> ปึ๊บ Gift of Eden ได้ โอเคสัตว์เลี้ยงเป็น Black Impermanent เหมือนเดิม ผมก็ใช้ตัวเดียวนะไม่ได้เปลี่ยน ได้ไม่ได้เปลี่ยนเลย เกมแรกนะผม เราเจออะไรบ้างเนี่ยเราเจอThunder Striker ด้วยสำหรับมือใหม่นะ ที่เพิ่งมาเล่นว่าตอนนี้มีรถฟรีแจกไหมมีครับผมเนี่ยคันเนี้ย มันเหมือน ATV อ่ะThunder Striker นะเป็นรถคัส A นะผมก็ต้องบอกว่า skill เนี่ยดีมากๆนะ แต่ว่าเป็น skill สุ่ม เอาไปเล่นแต่ละด่านมันสุ่มนะ skill มัน แปลกมากแต่ว่าบาง skill มันก็ดีนะบาง skill ก็ ไม่ถึงกับดีมันแล้วแต่ด่านด้วยนะครับผม แต่ว่าแรงนะคันนั้นนะ315นะก็ผมไปทดลองดูอะ ไป อุ้ยโอ้โห ไม่ต้องอะไรมากรถมันเป็นรถบิวคันเนี้ย ผมไม่ต้องบริหารในแท้งเลยนะคันเนี้ย คือเราจะไม่มีแท้งเล่นก็ได้นะ เปิดดิไปไหล อุ้ยชิบหายเกือบ ยังไม่ได้กด ECU เลย กด mini boost เยอะเกินเมื่อกี้เนี่ย อุ้ยอย่าชิดซ้ายเกินเลย โอ้ยดิฟเร็วเกิน คือถ้าจัดหน้ารถดีๆอ่ะไม่ต้องดิฟก็ได้นะเมื่อกี้เนี่ย แต่สำหรับผมผมคิดว่าดิฟมันเร็วกว่า ไม่รู้นะมันแล้วแต่คนชอบนะสำหรับผมผมก็ชอบดิฟมากกว่า ไปทีหนึ่งดิซูเปอร์วอริฟเนี่ยติด โชว์ไปหนึ่งทีดิ สวย โอเคขออภัยด้วย <laughs> เจ็บคอ <laughs> อาชีพตอนเช้านะ ที่จริงท่านเข้าด่านฟอกกี้ก็หนักอยู่ไม่ ด่านนี้ได้ คือด่านฟอกกี้มันเป็นด่านทางยาวเพื่อน <laughs> เพื่อนไปอีกมันไม่ค่อยเหมาะนะเพราะว่า ความเร็วมัน310อะรถคันนี้ครับผม โอเคนะผมอาจจะมีเสียงไอหรือแบบเสียง พูดติดขัดหน่อยนะขออภัยนะพอดี เพิ่งตื่นเช้ามาอัดคลิปเลยนะผมทำให้แบบ <laughs> เจ็บ มันไม่ค่อยมีเสียงเท่าไหร่อะผมอาจจะไอบ้างนะต้องขออภัยด้วยนะผม <coughs> มา คันนี้ถือว่าเล่นดีนะเมื่อกี้เล่นในด่านกิมออฟอีเดนนะ มาลองมาดูด่านนี้ ไดโนเสาร์ ปาดหน้าเค้กมาไม่ได้ อุ้ยโอ้โหชน ปกติไม่ต้องดิฟก็ได้นะทางโค้งบางทีเราสามารถตั้งหน้ารถเราเลี้ยวได้เลยแล้วผมชอบแบบนั้นมากกว่า เพราะว่ามันความเร็วมันตกอะไม่ถึงโค้งบางที การไม่ถึงโค้งเนี่ยมันทำให้เราเสียจังหวะมากนะ คือผมก็เลยเอาชัวร์เลยดีกว่าแบบ ฉลับดิฟแล้วก็45องศาเอา มันจะชัวร์กว่า แต่ว่าข้อเสียคือมันเวลาไม่ได้เร็วนะ มันเสียเวลาไปประมาณวิหนึ่ง แต่ว่าถ้าเอาชัวร์แบบไม่พลาดมันก็ได้ แต่ผมจะลองวิ่งให้ดูนะเนี่ยมันจัดหน้ารถได้เห็นไหมมันไม่ถึงตรงนี้ เห็นไหมมันก็เสียเวลาแบบนี้ แต่ว่าถ้า45องศาจะชัวร์กว่า เท่าไหร่ 1.21 เวลาไม่ได้แย่นะ record 1.18 มาด่านอะไรอย่าด่านเดิมนะ เราแบบให้เปลี่ยนไปเลยเอาเข้า city ได้เอาไปเปลี่ยนทำไม city ได้ Winter Ancient อ่ะมา Winter Ancient นะครับผม โอเคด่านนี้ก็ มันก็ได้นะสำหรับด่านนี้ แต่ว่าด่านนี้ก็มันมีบางจุดนะที่ทางมันยาวอาจจะเสียเปรียบรถคันอื่นได้ โอ้โหโดนจี้นี่หลังไม่โตไม่ขึ้น ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน โอ้จะเบียดยังไงเนี่ย นี่แหละคือข้อเสียของรถคันนี้นะผมมันบาง อุ้ยไหลนะมันเป็นอะไรอ่ะ มันชอบไหลอ่ะ แบบนี้เป็นไง มาดิ จุดนี้ไปดิ นี่ไง อุ้ย โอ้ยเกือบ ไปเวทวันดิฟสวย กระดับดิฟ45องศา WCW เฮ้ย มันเบียดไม่ไหว กับโอ้โห รถแต่ละคันมันใหญ่อ่ะ เอาสวยดิ โอ้ โอเค โหนี่ขนาดผมเบียดไปเบียดมาคันอื่นนะเวลา132อ่ะ คือความเร็วรถมันก็ไม่ได้แรงมากนะแต่ว่าด้วย skill อ่ะมันช่วยนะผม ทำให้แบบเรา หาจังหวะเล่นได้ง่ายเพราะว่าแรงมันขึ้นเร็วไงนะผม แต่มันเบียดไม่ไหวจริงๆกับเอสแฟนทอมอ่ะ <laughs> ชอบมาลงแรงอันนี้มันแรงสูงนะดูดิ โนว่า1จะซูพีมแล้วนะผมคือผมไม่ค่อยได้เล่นนอกรอบนะคือไม่ค่อยได้ไต่แรงอะไรพูดง่ายๆนะผม ที่1 30โม new record เลยที่1เบียดไม่ไหวอะครับเอสแฟนทอมอ่ะที่1ที่2เอสแฟนทอมเบียดไม่ไหวต้องรอเขาพลาดอย่างเดียวอ่ะถึงจะแซงได้นะผม แบนต้องแบนอยู่แล้ว3ดาวปลอมนะ <laughs> ได้ กันด่านนี้ โอเคมาด่านสุดท้ายแล้วนะผมเกมสุดท้ายนะในด่าน Star Dream ก็สรุปให้เลย สำหรับใครที่มี Blue and White Ink นะตอนนี้นะ คือถ้ามีคันเดียวเนี่ย คันอื่นไม่ต้องเติมเลยคันนี้เล่นง่ายสุดๆละ เอาลงแรงนะ คือถ้าถามว่าตอนนี้ ยังหาได้ไหมผมมันต้องรอกิจหน้าเพื่อนๆ กิจรถฟรีอ่ะมันจะมีกลับมาให้เลือกอยู่นะผมเหมือนกิจพวกรถ AE อ่ะกับรถมาเซอร์ติอ่ะ มันจะมีมาอยู่แต่ว่ามันจะนานนะดิ ผมก็ไม่รู้ว่าตอนไหนอ่ะ แต่ว่าสำหรับใครที่มีอยู่ก็ถือว่าดีนะผม ความเร็วมันก็ไม่ได้ถือว่าโกงมากนะเพื่อน 1,310 อ่ะ ถ้าเทียบกับรถฟรีณปัจจุบันเนี่ย เป็นมาตรฐานเลยแหละนะครับผม ผมไหลบ่อยไหมเพื่อนๆวันนี้ ผมคิดว่าผมไหลบ่อยนะ เป็นเพราะรถเหรอไม่เกี่ยวอ่ะไม่รู้นี่วันนี้ แต่ว่าก่อนจะอันนี้ผมไม่ได้บอกนะ เข้าปุ๊บคืออัดคลิปเลย อู้รถไหลรถไหล27โอเค เอาพระโอ้ ขอไปเอาไปมือไปโดนไหม <laughs> โอเค โอ้127นะนี่ขนาดแบบพลาดอยู่ มาโอเคเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับรถคันนี้นะ Blue and White Ink นะครับผมนะเป็นรถ วาดรูปแบบ3มิติที่ต้องบอกว่าดีสุดๆเลยนะครับผมนะ <laughs> โอเค คือมันต้องบอกว่าดีเพื่อนๆคันนี้ผมให้9เต็ม10เลยนะคันนี้ ข้อเสียคือนั่นแหละ มันเรื่องความเร็วนะผมความเร็วมันเป็นมาตรฐานนะ310คือถ้า meta ก่อนๆเนี่ย โอเค310มันอาจจะแรงซึ่งถ้าไม่เทียบกับ meta ปัจจุบันเนี่ย310ของรถฟรี ถือว่า พื้นฐานเลยแหละ เพราะว่ารถณ ปัจจุบันตอนนี้ AE ก็เกือบ312 Aston Martin ก็312คือถ้าเป็นรถคูปองกัดเอส Crimson Killback อะไรเงี้ยเนี่ยคันเนี้ยอันนี้ผมไปกดมาจะได้ถาวรอ่ะ <laughs> คือมันรถมันดีอ่ะผมตอนนั้นผมเอามารีวิวมันเข้ามือแล้วก็ผม ทุ่มการเอสเลยอ่ะไปกดเอาจะได้ถาวรนะครับผม เนี่ยผมได้ถาวรจริงๆเนี่ยผมไปสุ่มเอาในเวิร์กช็อปนะ Crimson Killback นะผม เนี่ยเต็ม10หลอดเลยได้ถาวรคือยังไงมันต้องมีอ่ะเพื่อนๆ Crimson Killback ตอนนี้ก็น่าจะเหลือ1วันแล้วก็จะหมดละเนาะ ผมก็ ดีนะดียังได้ถาวรมา Crimson Killback คือเอามาเล่นก็ยังเข้ามือเล่นดีเลยแหละคันนี้นะครับผม ก็ Blue and White Ink นะ สำหรับมือใหม่ หรือสำหรับผู้เล่นณปัจจุบันนะที่มีแต่รถฟรีหรือมีรถคันนี้อยู่ ก็ต้องบอกว่า Blue and White Ink เนี่ย เอามาฝึกได้ลงแรงได้ มันเป็นรถที่เหมาะสำหรับมือใหม่เลยนะครับผมมือใหม่หัด drift หัด advance อะไรเงี้ยเพราะว่าคันเนี้ย มัน drift ง่ายเลี้ยวไม่ได้เยอะมากคือมือใหม่นะการฝึก drift ฝึกอะไรเงี้ยผมแนะนำให้ฝึกรถที่มันค่า turn ต่ำๆค่า turn ก็คือ ค่า turn มาแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นอยู่มันจะเป็นค่า ข้างล่างมันเขียนว่า turn นั่นแหละ ยิ่งต่ำเท่าไรยิ่งดีนะเพราะว่า เวลาเราฝึก advance เนี่ย ถ้าค่า turn มันไม่ได้สูงมากเนี่ยเรา advance รถมันจะ advance ง่ายมาก ถ้าค่า turn มันไม่ได้สูงนะครับผม แต่ว่าค่า turn สูงอ่ะ มันจะ advance ง่ายอยู่แต่ว่าเราต้องใช้มุมอ่ะมุมคล้ายๆกับมุม 45 องศานะ ถ้าเป็นด่านที่ 11นะมันก็ต้องตีวงนอกเข้าวงในถ้าเป็นค่า turn สูงแต่ว่าค่า turn ต่ำนี่มันสามารถมุดโค้งในได้เลย นะครับผมประมาณนี้ อยู่ที่เหลือมันก็ประมาณ ที่เหลือก็ประมาณจัดหน้ามุมรถด้วยมุมโค้งอ่ะให้มันได้ พอดีโค้งแต่ว่าถ้า มือใหม่จริงๆอ่ะคันเนี้ย Blue and White ก็คือ มันเหมาะสำหรับคนที่บริหาร end tank ไม่เป็นอ่ะคันเนี้ย ไม่รู้ว่าเอ้ย end tank ตรงนี้ ตรงนี้เราควรเก็บ ให้ได้ในโตหนึ่งอันเพื่อมาใส่โค้งต่อไปคันนี้มันไม่ต้องเสียเวลาไปคิดแบบนั้นเลยก็คือแบบ ใส่ในโตไปเลยข้างหน้าอ้าว แบบว่าจะเข้าโค้งข้างหน้าอย่างเงี้ย แบบว่าโอเค ปกติเราต้องบริหารให้ได้หนึ่งในโตก่อนใช่ไหมเพื่อ จะใส่ CWW โค้งหน้าคันนี้ไม่ต้องเลยคันนี้แค่ปุ๊บเข้าไป advance ปุ๊บแต่ในโต พอแทงเต็มปุ๊บในโตขึ้นก็ใส่ CWW ได้เลยคือมันสะดวกสบายอะคันเนี้ย มันไม่ต้องแบบคิดเผื่ออะไรว่าเอ้ยไอ้โค้งนี้ต้อง บริหาร end tank บริหารในตัวไว้เพื่อใช้โค้งนี้อะไรประมาณมันไม่เหมือนคันอื่นอะสำหรับ skill คันนี้เพราะฉะนั้นนี่คือข้อดีของมันนะครับผม ประมาณนี้ก็แล้วกันนะก็ สำหรับใครที่มีนะก็ไปลงแรงกันได้สำหรับ ตอนนี้ ยังหาไม่ได้นะสำหรับใครที่เพิ่งมาเล่นใหม่แล้วก็ เห็นรถคันนี้แล้ว อยากเอามาเล่นนะมันยังหาไม่ได้นะเพื่อนๆแต่ว่าต้องรอกิจกรรม ซึ่งกิจกรรมอ่ะมันมาอยู่นะผมแต่ว่ามันไม่รู้จะมาตอนไหน นะครับผม กิจกรรมรถ ภารกิจเก่าๆอ่ะมันกลับมาแน่นอนแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนนะครับผมนะต้องรอติดตามกันก็อย่างเช่น ตรงนี้เราอินไปก่อนทำ quest ไปนะ โอเค เครื่องประดับเนี่ยผมไม่ค่อยโหลดไฟล์แพ็คใส่หรอกครับผม เพราะส่วนมากไม่ค่อย สายแฟชั่นโอเค ส่วนมากมันจะเป็นอันนี้ถ้าเป็นกิจกลับมาก็เป็นรถประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นรถมาเซราตินี่ก็เป็นรถภารกิจนะเพื่อนๆรถภารกิจ แล้วก็สำหรับใครที่ซื้อรถตรงนี้แล้ว มันจะยังไม่ได้รถนะเพื่อน คือวิธีการคือถ้าปกติบางคนซื้อรถมันอาจจะขึ้นธงลงรถเลย หรือบางคนมันอาจจะขึ้นแบบนี้ อย่างเช่นเพื่อนๆซื้อรถมาเซราติใช่ไหม ผมไปเจอในเพจนะ เห็นหลายคนเขาเปลี่ยนกันก็คือซื้อรถตรงนี้อย่างเช่นซื้อมาเซราติมาใช่ไหม คือเพื่อนๆมาตรวจสอบในโรงรถอย่างเงี้ย มันไม่มีใช่ไหม ก็เพื่อนๆพิมพ์เข้าไป พิมพ์ค้นหาชื่อรถนะแล้ว Maserati ใช่ไหมมันขึ้นด้วยตัว M นะแล้วก็กดตัว M ปุ๊บ คือเราก็เลื่อนหาเนี่ยอันนี้เป็น Maserati ปกติใช่ไหม คือรถถ้ารถมันใช้ได้มันจะขึ้นแบบนี้นะผม เนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้นะแต่ เราเลื่อนหา Maserati มันจะเป็นแบบนี้คือเรากดเข้าไปแล้วกดใช้งานได้มันจะขึ้นให้ใช้งานถ้าเราซื้อมาจริงนะครับผม นี่ก็คือแบบที่หนึ่งนะที่เรา ตรวจสอบได้ส่วนแบบที่2ก็คืออยู่ในกล่องจดหมายเลยนี่ตรงนี้นะครับผม ซึ่งวิธีการตรวจสอบ2แบบนะผมก็คือแบบนี้นะครับผมก็คือ2แบบนี้ สำหรับใครที่ซื้อรถตรงนี้นะครับผมนะประมาณนี้ อันนี้ผมก็รับไว้ก่อนไปลงแรงมา ก็ได้ตรงนี้ยังไงเพื่อนๆต้องมาทำนะเพราะว่าได้การ์ดเอสเยอะมากสำหรับไซส์ฟรี การ์ดเอสนี่เอาไปทำอะไรได้ก็คือการ์ดเอสเนี่ยเอาไปสุ่มรถได้สุ่มรถคัน A ซึ่งณตอนนี้ คือถ้าเวิร์กช็อปถ้าผมณตอนที่ผมลงคลิปไปเนี่ย มันอาจจะเหลือประมาณ1วันนะสำหรับรถคิวแบ็กนะผมหรือไม่ก็หมดแล้วเพราะว่า เวลาลงคลิปมันไม่เหมือนกันนะผมมันมีคลิปอื่นเยอะนะผม โอเคแต่ว่าผมก็อัดล่วงหน้าไม่เกินวัน2วันหรอกครับผมนะ เพราะว่าคือถ้าตัดคลิปเสร็จตอนไหนก็ลงเลยนะครับผมประมาณนั้นนะครับผม แต่ว่า การ์ดเอ็นเอามาสุ่มตรงนี้ก็ได้นะผม gift pack ตรงนี้นี่ตอนนี้ก็เป็นรถNight of Dark ซึ่ง Night of Dark ได้เข้ามา4-5 ครั้งแล้ว ซึ่งรถคันนี้เคยเป็น meta นะณตอนหนึ่งนะผม meta 2021 22ประมาณนั้น คือเขาไว้เล่นในด่านรัสซีกันนะผม หรือไม่ก็ด่านเวสต์เลคหรือไม่ก็ด่าน ที่ผมไปเล่นอะไรนะAncient Winter Ancient นั่นแหละครับเพราะว่ามันเป็น skill รถที่เกี่ยวกับการกระโดดนะผม ประมาณนี้ยาวนะผมสำหรับคลิปนี้คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมไม่มีอะไรละนะผม สำหรับ Blue and White ใครมีก็สำหรับมือใหม่นะที่มีรถ Blue and White ก็ไปฝึกกันได้คันนี้ฝึกเล่นง่ายเข้ามือสุดแล้วนะครับผม โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะ ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม